ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ขอฝากเครดิตผู้แปลไว้ด้วย ชื่อเพจว่าหลับตาแปลมังงะนะครับ สามารถไปกดไลค์กดติดตามเพจได้นะครับ เอาละเข้าเรื่อง ท่านพ่อ
ข้าได้ยินมาว่า เจ้าฆ่าศิษย์ของดาบสวรรค์โลหิต
ใช่แล้วขอรับ ลูกศิษย์ของเขาสมควรตาย
ไม่ว่าเขาจะสมควรตายหรือไม่มันก็ไม่สำคัญ ดาบสวรรค์โลหิตได้มาหาข้าและคุยกันแล้วในเรื่องนั้น
ขอรับ
เขาต้องการที่จะให้เจ้ารับโทษ
ท่านหมายความว่า ดาบโลหิตสวรรค์ไปหาท่าน เพราะข้าฆ่าลูกศิษย์ของเขา และเขาก็ต้องการให้ข้าถูกลงโทษ
ใช่แล้ว ความจริงมันเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายจริงๆ ปกติเขาจะไม่เคยเรียกร้องอะไรแบบนี้ เพียงเพราะการตายของลูกศิษย์
ดาบสวรรค์โลหิตกำลังทดสอบความสัมพันธ์ของข้ากับท่านพ่อ เขาอยากจะรู้ว่าท่านพ่อจะลงโทษข้าหรือไม่ เช่นเดียวกันกับการที่เขาจะลงโทษข้าแบบไหน และเขาจะรู้ว่าท่านพ่อคิดว่าข้าเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดตำแหน่งมารสวรรค์หรือไม่
ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจที่จะลงโทษเจ้า
แต่ว่าท่านไม่มีเหตุผลที่ท่านจะลงโทษข้านี่
เหตุผลสามารถสร้างได้ ตอนที่เจ้าล่าสัตว์ เจ้าเคยถามข้าว่าข้าเชื่อใจใครมากที่สุด ในบรรดาแม่ทัพมารทั้งแปดใช่ไหม
ใช่ขอรับ ท่านพ่อ ท่านเชื่อใจใครมากที่สุดในบรรดาแม่ทัพมารทั้งแปด พอนึกดูแล้วท่านพ่อยังไม่ได้ให้คำตอบแก่ข้าเลย
ข้าไม่เคยไว้ใจผู้ใด แม้แต่เหล่าแม่ทัพมารผู้ยิ่งใหญ่ก็ตาม เจ้ากล่าวว่าจำเป็นต้องกำหนดลำดับชั้น และระเบียบวินัยภายในลัทธิ หยุดพูดไร้สาระว่าต้องกำจัดพวกที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดไปให้หมด ข้าอยากได้ยินความคิดที่แท้จริงของเจ้า
ข้าคิดว่าเราได้สูญเสียเส้นทางของวิถีมารที่ไหนสักแห่งในระหว่างทาง
เรากำลังสูญเสียเส้นทางวิถีมารงั้นเหรอ
ใช่ขอรับ
เส้นทางวิถีมารมีความหมายต่อเจ้าอย่างไง
ข้าคิดว่าเส้นทางวิถีมารเป็นความเชื่อที่มีเพียงลัทธิของเราเท่านั้นที่จะปราบปรามความชั่วร้ายให้สิ้นซาก
ปราบปรามความชั่วร้ายให้สิ้นซากงั้นเหรอ
ใช่ขอรับ ข้าไม่คิดว่าพวกออโธร็อกซ์จะต่อต้านลัทธิของเราโดยตรง
ไม่ใช่ฝ่ายออโธร็อกงั้นเหรอ แล้วมันคืออะไรล่ะ
มันคือความชั่วร้ายที่แท้จริง ข้าหมายถึงความชั่วร้ายโดยสิ้นเชิง ขี้ขลาดและชั่วร้าย จนไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกที่สามารถทนได้ แม้แต่ปีศาจก็ยังรังเกียจและอยู่ห่างจากมัน ความยุติธรรมและความกล้าหาญที่ฝ่ายออร์โธดอกซ์สนับสนุน อาจจะสามารถจัดการความชั่วร้ายได้ แต่ข้าไม่คิดว่าพวกเขาจะสามารถจัดการความชั่วร้ายที่แท้จริงได้ ท้ายที่สุดแล้วลัทธิออร์โธดอกซ์ก็มีรากฐานมาจากการให้อภัย ตราบใดที่พวกเขาเห็นคุณค่าของผู้คน พวกเขาจะต่อกรกับความชั่วร้าย ที่ละทิ้งความเป็นมนุษย์และอาละวาดได้อย่างไร พวกเราเป็นเพียงลัทธิเดียวในมูริมที่สามารถกำจัดความชั่วร้ายได้ โดยการเป็นความชั่วร้ายที่ยิ่งกว่า เมื่อความชั่วร้ายที่แท้จริง ที่แม้แต่ออร์โธดอกซ์ก็ไม่สามารถรับมือได้นั้นคุกเข่าต่อหน้าเรา ข้าคิดว่านั่นคือช่วงเวลาที่เราได้บรรลุถึงเส้นทางวิถีมารอย่างแท้จริง ถ้าหากเราไม่สามารถเดินในเส้นทางที่แท้จริงของวิถีมารได้ เราก็คงจะไปไม่ได้ไกล พวกเราจะต้องโหดร้ายยิ่งกว่า เพื่อที่จะให้พวกเราได้อยู่รอด ข้ารับรองได้เลยว่า ท่านพ่อไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน และก็ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนด้วย เพราะข้านั้นไม่ได้ตระหนักถึงมันเลย ในตอนที่ข้าอยู่ในลัทธินี้ นั่นคือสิ่งที่ข้ารู้สึกขณะที่เดินไปตามราบภาคกลางมาตลอดชีวิต
มีความคิดอื่นที่หยิ่งผยองอีกหรือไม่
ไม่ขอรับ ความคิดของข้ามีเพียงแค่นั้น
ข้าคิดว่าข้ารู้แล้ว ว่าทำไมดาบสวรรค์โลหิตถึงอยากให้ข้าลงโทษเจ้า เขาเห็นบางอย่างในตัวเจ้า และเขาก็อยากจะใช้ข้าเพื่อทดสอบเจ้า
ข้าเดาว่าเขาเห็นความเป็นไปได้ในตัวของข้าในการเป็นผู้สืบทอด
หรือบางทีเขาก็อาจจะเห็นเจ้าเป็นคนที่จะทำลายลัทธิของเรา
ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ชายคนนั้นก็มีสายตาที่เฉียบแหลมในการมองผู้คน
ตามข้ามา
เราจะไปที่ไหนกันขอรับ ถ้ำสวรรค์ปิดตาย ถ้ำสวรรค์ปิดตาย นี่คือสถานที่สำหรับผู้ที่ได้รับการสืบทอดตำแหน่งมารสวรรค์จะต้องมาทดสอบ การเข้าไปในนั้นเป็นเรื่องที่ง่าย แต่หากไม่สามารถผ่านการทดสอบได้ก็จะติดอยู่ในนั้นตลอดไป โอกาสที่ข้าจะผ่านการทดสอบนั้นอยู่ที่ 50-50 ครั้งหนึ่งของสายเลือดมารสวรรค์ที่เข้าไปได้เสียชีวิตภายในถ้ำ สถานที่แห่งนี้มันอันตรายเกินไป แม้แต่พี่ชายของข้าก็ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องที่จะเข้าไป แต่ถ้าข้าอยากจะเป็นมารสวรรค์ นี่คือสถานที่ที่ข้าจะต้องผ่านอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ท่านพ่อจะให้ข้าเข้าไปในนั้นหรือขอรับ
ข้าก็เคยเข้าไปในนั้น คราที่ข้าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับเจ้า
ท่านพ่อใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะออกมาได้ขอรับ
2 เดือน
เป็นที่ทราบดีกันว่าท่านพ่อของข้านั้นมีพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้มากที่สุดในบรรดามารสวรรค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่เขาก็ยังคงใช้เวลาถึง2 เดือนกว่าที่จะออกมาได้
ข้าเป็นเพียงคนเดียวที่ออกมาได้ภายใน2 เดือน ส่วนใหญ่ที่เหลือใช้เวลาเฉลี่ย3 ปี
ท่านพ่ออยากให้ข้าเข้าไปในที่แบบนั้น โดยที่ไม่ได้เตรียมตัวเลยงั้นหรือขอรับ
ข้าไม่ได้บอกเจ้าหรือว่าเจ้าต้องได้รับการลงโทษ
ท่านพ่อส่งข้าไปยังสถานที่ที่ข้าอาจจะตายได้ เพราะดาบสวรรค์โลหิตต้องการลงโทษข้าเหรอ ท่านจะไม่สนใจจริงๆเหรอว่าลูกชายของท่านจะเสียชีวิตน่ะ หรือว่าท่านอยากจะให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น และออกมาแบบมีชีวิตงั้นเหรอ ก็ได้ ในเมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว ข้าจะพยายามออกมาให้เร็วที่สุด ข้าจะออกมาให้เร็วกว่าท่านพ่อก็แล้วกัน
เฮ้อ พยายามเอาตัวให้รอดล่ะ
สายเลือดมารสวรรค์หลายคนตกตายภายในถ้ำแห่งนี้ ที่แห่งนี้จะน่ากลัวขนาดไหนกันนะ 1. กำจัดศัตรูทั้งหมดโดยห้ามใช้ปราณดาบ 2. หากไม่สามารถทำได้ในเวลาที่กำหนด จะได้รับโอกาสอีกครั้งภายใน 10 วัน 3. หากพร้อมแล้วให้ยืนภายในวงกลมสีแดง หลังจาก 10 วันงั้นหรอ ข้าควรจะกินเมล็ดธัญพืชเหล่านั้นในขณะที่ข้าอยู่ที่นี่ เมล็ดธัญพืช ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอีกต่อไป ข้าจะเริ่มทันที ดูเหมือนว่าข้าจะต้องฟันบริเวณที่มีเครื่องหมายสีแดงสินะ หุ่นพวกนี้จัดการได้ยากกว่าที่ข้าคิด ข้าจะปล่อยพวกมันลงไปไม่ได้ ตัวสุดท้าย เฟียวข้าเกือบจะต้องอยู่ที่นี่อีก10 วัน เพราะลดการป้องกันลงเสี้ยววิ เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับข้าที่จะผ่านการทดสอบครั้งแรกนี้ หากข้าไม่ได้ย้อนเวลากลับมา ข้าพยายามมา9 ครั้งแล้ว ข้าพยายามแล้ว16 ครั้ง ส่วนข้าลงเอยด้วยการพยายาม37 ครั้ง ข้าจะตายในสถานที่แห่งนี้หรือไม่ ข้าผ่านตรงนี้ไปไม่ได้จริงๆเหรอ บ้าจริง ข้าพยายามที่จะกลับออกไป แต่ก็ไม่มีทางออกเลย ข้าพยายามแค่6 ครั้งก็สำเร็จ หรือข้าคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้จะเขียนโดยผู้ที่เคยมาที่นี่ แล้วก็ลายมือสุดท้ายนี่
ช่างโง่เขลา
คือท่านพ่อของข้า ถึงเขาจะไม่ผิด แต่ข้าก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะด่าบรรพบุรุษของเรา เนื่องจากมีอาวุธหลากหลายประเภท การทดสอบรอบนี้ดูเหมือนว่าต้องใช้ประโยชน์จากพวกมัน ใช้ดาบที่แขวนอยู่บนผนัง เพื่อผ่าหินออกเป็นสองส่วนภายในเวลาหนึ่งชั่วยาม สามารถใช้ปานดาบก็ได้ หากเจ้าไม่สามารถทำได้ภายในเวลาที่กำหนด จะได้รับโอกาสอีกครั้งใน 20 วันต่อมา หากพร้อมแล้วให้ยืนอยู่ภายในวงกลมสีแดง ข้ามีเวลาหนึ่งชั่วยาม นั้นมากเกินไปสำหรับการผ่าเจ้านี่ออกเป็นสองส่วน ถ้าหากข้าใช้ปราณดาบ ข้าสามารถตัดมันได้หลายร้อยชิ้นภายในเวลาหนึ่งชั่วยาม ต้องมีเหตุผลสำหรับสิ่งนี้ ข้าเดาว่าแค่เฉือนมันคงไม่ได้ผล ถ้าอย่างนั้นข้าจะใช้ปราณดาบผ่าครึ่งมันซะ และก้าวสู่การทดสอบถัดไปอย่างรวดเร็ว แบบนี้มันดูง่ายเกินไปที่จะผ่าน ข้าสงสัยว่าคนอื่นเขาทำอย่างไร ข้าผ่ามันออกเป็นสองส่วนได้โดยใช้ปราณดาบ ข้าพยายาม 89 ครั้งที่จะผ่ามันออกโดยไม่ใช้ปราณดาบแต่ก็ไม่สำเร็จ ท้ายที่สุดข้าก็ใช้ปราณดาบ เขาทำมันได้ยังไง ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย ข้าไม่สามารถใช้ปราณดาบได้ แล้วข้าควรจะทำเยี่ยงไรกัน คนที่บอกว่าเขาผ่าครึ่งมันได้โดยที่ไม่ใช้ปราณดาบนั้นโกหก ข้าเห็นด้วยว่าเขาโกหก แล้วท่านพ่อของข้าล่ะ
ไร้สาระ หากใจร้อนเจ้าก็ไม่สามารถผ่านไปได้
ทำไมท่านพ่อถึงกล่าวเช่นนั้นล่ะ ปกติท่านพ่อจะต้องตำหนิพวกเขา เหมือนกับที่ทำในบททดสอบแรก ผ่าหินออกเป็นสองส่วนภายในหนึ่งชั่วยาม เจ้าจะใช้ปราณดาบก็ได้ เจ้าจะใช้ปราณดาบก็ได้ ไม่สิ จะใช้ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ถ้าอย่างนั้นก็สามารถผ่านการทดสอบนี้ไปได้ โดยไม่ต้องใช้ปราณดาบ สิ่งที่ท่านพ่อพูดนั้นอาจจะเป็นคำเตือนบางอย่าง เช่น ห้ามใช้ปราณดาบ เพราะในตอนแรกข้าก็ใจร้อนและใช้ปราณดาบ เพื่อที่จะผ่านบททดสอบไปอย่างรวดเร็ว ข้าไม่สามารถทิ้งรอยขีดข่วนไว้ได้เลย แล้วจะผ่าครึ่งโดยไม่ใช้ปราณดาบได้ยังไง เวลาของข้าก็จะหมดแล้ว ข้าควรจะใช้ปราณดาบหรือไม่ ท่านพ่อ ท่านทำยังไงกัน ถึงผ่าครึ่งสิ่งนี้ได้โดยที่ไม่ใช้ปราณดาบ ท่านพ่อ หรืออาจจะเป็น ข้าสามารถมองเห็นเส้นจางๆที่ข้ามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นี่ไม่ใช่ภาพลวงตา เส้นจางๆก่อตัวเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบรอบๆ ข้าทำสำเร็จแล้ว หืม นั่นคือ เมล็ดยาแก่นมารเหรอ?